มูลนิธิไลออนส์สากลหรือ LCIF ครับมอบรถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานรวมถึงเงินบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับ ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายแพทย์ปิยเดชวลีพิทักษ์เดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีและนายแพทย์เมธีวงเสนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีเป็นประธานรับมอบ รถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานและเงินบริจาคจากไลออนทิพวรรณเชื้อเจ็ดตนผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310A2 และไลออนดร.พิสิทธิ์เทพศิลป์วิสุทธิ์ประธานโครงการมอบรถพยาบาลฉุกเฉินและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พร้อมอุปกรณ์มาตรฐานและเงินบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีครับ สำหรับโครงการนี้ถือว่าเป็นความร่วมมือกันของสโมสรไลออนลพบุรีภาค 310A2 สโมสรไลออนลพบุรีศรีชลสิทธิ์ภาค 310A2 สโมสรไลออนกรุงเทพคอสโมโพลิสแตนภาค 310C และ The Lion Club of Yokohama Tachibana 330B Japan ในการจัดหาทุนร่วมกันนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากทางมูลนิธิไลออนสากลเนื่องจากสโมสรไลออนลพบุรีได้รับกิจกรรมหารายได้แล้วมีเงินคงเหลืออยู่จำนวนหนึ่งจึงได้นำเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณา ทางสโมสรครับได้เห็นถึงความจำเป็นและความสำคัญของโครงการตามนโยบายของไลออนสากลสโมสรจึงมีมติสนับสนุนและได้เชิญชวนนะครับสโมสรไลออนดังกล่าวมาร่วมโครงการนี้ด้วยกันครับ ซึ่งพิธีนะครับมีการมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ประกอบด้วยรถพยาบาลมูลค่า 2,400,000 บาทเตียงชนิดผู้ป่วยชนิดควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามูลค่า 180,000 บาทที่นอนป้องกันแผลกดทับ 1 ชุดมูลค่า 16,000 บาทพร้อมกันนี้สโมสรไลออนลพบุรียังมีความประสงค์ที่จะบริจาคเงินอีกจำนวน 267,000 บาทซึ่งเป็นรายได้จากการจัดกิจกรรมต่างๆของทางสโมสรให้แก่ทางโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีเพื่อนำไปใช้ในกิจการสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ